ยังปากแข็งอยู่นะครับทางด้านของเอ็มบัปเป้ยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตของตัวเองนะครับตอนนี้ ล่าสุดคิเลียนเอ็มบัปเป้ยืนยันว่าตัวเองยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตแต่มีการตกลงภายในกับประธานสโมสรเปแอสเชไปแล้วนะครับ สัญญาของเอ็มบัปเป้กำลังจะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาสถานการณ์ของเขาอยู่บนความไม่แน่นอนรวมถึงการถูกตัดออกจากทีมช่วงปรีซีซั่นแต่กลับมาอีกครั้งในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ หลังจากจบเกมเฟรนช์ซูเปอร์คัพนะครับเอ็มบัปเป้เนี่ย ยืนยันว่าตัวเองยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองนะมาฟังสิ่งที่เอ็มบัปเป้บอกนะเขาบอกว่าผมยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตของตนเองผมยังไม่ได้เลือกไม่มีใครในสโมสรพูดถึงสถานการณ์ของผมมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญผมยังไม่ได้ตัดสินใจแต่พวกเรามีข้อตกลงกับทางท่านประธานอัลเคไลฟี่ซึ่งหมายถึงทุกๆฝ่ายจะได้รับการปกป้อง โฟกัสไปกับที่ทีมอยู่ไม่ใช่สถานการณ์ของผมผมไม่รู้แถมตอนนั้นกว่าผมจะตัดสินใจได้ก็ต้องรอถึงเดือนพฤษภาคม 2022 ผมยังไม่รู้ว่าตนเองต้องการอะไรอันนี้คือสิ่งที่ประธานเป้ได้พูดออกมานะครับยังลังเลใจอยู่ ไม่รู้ว่าอนาคตจะออกมาหน้าไหนนะครับ เป็นอะไรที่ต้องมาลุ้นกันแล้วก็กดดันไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะอยู่หรือว่าจะไปจะแยกทางกับเปแอสเชหรือจะไปเรอัลมาดริดนะครับ อยู่ต่อหรือพอแค่นี้ครับ ที่ผ่านมาเอ็มบัปเป้มีข่าวโยงกับเรอัลมาดริดอย่างต่อเนื่องแล้วนักเตะยังคงเก็บเงียบเรื่องอนาคตของตัวเองมาตลอดรวมถึงเปแอสเชครับที่ยังคงพยายามหาทางต่อสัญญาฉบับใหม่กับเอ็มบัปเป้ออกไปนะครับ โอ้โหอยู่หรือไปประธานเป้ ยังปากแข็งอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ ตามยาวๆเลยมาลุ้นกันทุกคนมีความคิดเห็นยังไงจัดมาให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม